สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KamiBlue 48นะคะ วันนี้อย่างที่บอกกันไปว่าเราจะมารีวิว Melon Box Set ล็อตที่ 2 นั่นเองค่ะ คราวนี้เรากดสั่งทันแล้วนะ และนี่ค่ะ ได้มา 2 ลูกนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้รูปสุ่มโอชิของเราน้องฟอร์จูนหรือเปล่า รูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะมีรูปเมลอนอยู่ด้านในนี้ฝั่งนี้นะคะ ซึ่งรอบที่แล้วเรากดสั่งไม่ทันนั่นเองค่ะ รอบนี้เลยเบิ้ลมา 2 นะคะ เพราะว่าฝากเพื่อนช่วยกดอีกอันนึง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้รูปสุ่มน้องฟอร์จูนหรือเปล่านะคะ ซึ่งรูปสุ่มของล็อตแรกเนี่ยเราได้มาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ซึ่งพอเราเปิดกล่องออกมานะคะ ก็จะพบกับรูปสุ่มเลย มาเรามาดูกันที่กล่องแรกนะคะ จะได้เป็นใครเอ่ย อันนี้ยังไม่ได้แอบดูนะ ได้ฟอร์หรือเปล่านะ ลีนาค่ะ โอ้เดี๋ยวแกะให้ดูอีกทีนะคะ ฟอร์มาหรือเปล่านะ น้องเหมยค่ะ โอเค ก็ได้มา2ใบนะคะ เป็นน้องลีนะกับน้องเหมยนะ ไม่ได้น้องฟอร์จูนไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปหา trade นะคะ เดี๋ยวมาดูลูกเมลอนกันดีกว่า นี่ค่ะ ก็เป็นลูกเมลอน2ลูกนะคะ ลูกไม่เท่ากันด้วยนะคะ เล็กลูกใหญ่ลูกค่ะ เดี๋ยวไว้เดี๋ยวเราแอบไปชิมกันนะคะ ว่าอร่อยหรือเปล่า นี่ค่ะปอกมาแล้ว เดี๋ยวเราลองมาชิมกันนะคะ หวานค่ะ หวานและหอมอร่อยมากเลย อันนี้ไม่ใช่ของน้องๆปลูกนะคะเป็นจากเกษตรกรนะ อร่อย และก็ต่อด้วยรีวิวนี่ค่ะ CD Melon Juice Single ที่ 2 ของ CGM48 รุ่นลูกฟอร์จูนเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ที่สั่งไปทั้งหมด 4 เซตนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะได้น้องฟอร์จูนหรือเปล่านะอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของกล่องนะคะ ด้านหน้ากับด้านหลังนะคะอันนี้มีผ้าเชียร์เมลอนกับต้นเมลอนด้วย นี่เป็นด้านหน้านะคะ นี่นะคะก็เป็นตรงกล่องข้างนอกนะคะ กับกล่อง CD นะด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะน่ารักมากเลย เป็นน้องซีตากับน้องคนิ้งนะคะ ส่วนน้องฟอร์จูนอยู่ตรงนี้ นี่นะคะ น้องฟอร์จูนเป็น front member ของเพลงนี้นั่นเองค่ะ น่ารัก ด้านในนะคะ เปิดออกมาก็จะเป็นแผ่น CD อู้แผ่น CD สวย เขียนว่า Melon Juice นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรูปสุ่มนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีหนึ่งมาดูตรงอันนี้ก่อน ด้านหน้านะคะอย่างที่โชว์ไปอันนี้ ด้านในน่ากินมากเลยค่ะ แล้วก็เปิดมาอันนี้เป็น double center ของเรานะคะ น้องซีตา น้องคณิงแต่ละคนนะคะ นี่น้องฟอร์จูนก็จะเป็นประมาณนี้นี่ double center ของเรา แล้วก็เนื้อเพลงค่ะ มาดูที่ใบแรกกัน ใครนะไม่ใช่ฟอร์จูน น้องมิวค่ะ ว้านี่เป็นชุดใน MV นะคะ กันค่ะ น้องลีนาโอ้น้องลีนาชุดเซมนะคะ เมื่อกี้เราเปิด Melon Box Set ก็ได้น้องลีนานะคะ ว้าว มาดูแผ่นที่ 3 กันค่ะ น้องฟอร์จูนจำทรงผมได้ค่ะนี่เย้ เอ้ยน้องฟอร์จูน นี่ ว้าว สวย สวยที่สุดเลยค่ะ ไม่นกแล้วนะคะ ได้น้องฟอร์จูนมาเรียบร้อยแล้วเย่เดี๋ยวก็ตามหาชุดใน MV ดูสิว่าเราจะมีดวงหรือเปล่านะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะแผ่นสุดท้ายแล้ว มาค่ะ ขอให้ได้น้องฟอร์จูนชุด MV นะคะ เพราะว่าชุด MV สวยมากปังมากเลยค่ะ ดูสิดูสิ ไม่น่าใช่นะคะ ไข่หวานโอ้สวยมากเลยค่ะ ต่อไปเราก็มาดูตัว mini photobook นะคะฟอร์จูนก็อยู่นี่ ด้านหลังก็จะมีรูปสุ่มกับตัว music card ของ Melon Juice นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นรูปสุ่มกันเลยดีกว่า ได้ใคร น้องปาริมะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวปกนะคะ อย่างที่ได้ดูกันไป เปิดออกมา อ๋อ สวยจังเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นปกในนะคะ โอ้รูปสวยมาก อันนี้ก็เป็น double center นะคะ น้องคณิงกับน้องซีตานะ ก็จะเป็น member แต่ละกลุ่มอันนี้เป็นรูปเดี่ยวนะคะ ของน้องๆแต่ละคนโอ้น่ารักมากเลย เราดูไปเรื่อยๆนะ น้องฟอร์จูนอยู่ไหนนะ นี่น้องฟอร์จูนนะคะ สวยจังเลย น้องเจ้า โอ้ นี่น้องฟอร์จูนมากับกัปตันออมนะคะ สวยจังเลยค่ะ มา น้องซีตา น้องคณิงน่ารักมาก อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเพลงนะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วย Double Center นั่นเองและนี่ก็คือ mini photobook นั่นเองนะคะ
สำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ